มาเลยหมุนแขนนะคะใครนะคะที่ใช้แขนเยอะๆนะคะออฟฟิศซินโดรมคุณต้องหมุนอย่างนี้เลย นี่เลยจะเห็นนะคะว่าเราเคลื่อนไหวตลอดนะคะทั้งแขนและขา
โอเค
ใส่พลังเลยโกรธใครนะคะ เราอย่าไปพันใส่เขาใส่คนที่บ้านนะเราเอาพลังมาใส่ออกกำลังกายแบบนี้เลย
อันนี้เราไม่ได้บอกตัวเองใช่ไหม
บอกตัวเองเนี่ยแหละ
<laughs> ใครยังไม่มีเวลาทำตอนนี้ก็ แชร์เก็บไว้แชร์เก็บไว้ก่อน
ใช่ เพราะว่ามีคน request มาขอท่าง่ายๆพื้นที่น้อยๆนี่เลยค่ะ
เพลงวันนี้เป็นไงบ้างคะ
เหมือนเพลงพวกแบบว่า อยู่ในผับนะคะกำลังแบบว่า warm
อันนี้มัน EDM หรือเปล่า
แบบ scratch แผ่นนะ
คือคนเปิดเพลงนี่ดูหน้าเราด้วย